สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ จะนำพี่น้องไปชม สวนผักหวานป่านะฮะของพี่น้องนะครับ ในต่างจังหวัดที่ได้นำพันธุ์ผักหวานป่าจากสวนผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีไปปลูกนะฮะ และก็ประสบความสำเร็จนะครับ เราจะนำพี่น้องนะครับไปชมกันนะครับว่าหลังจากที่ได้นำพันธุ์ผักหวานป่านะฮะเป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีไปปลูกแล้วนะครับ พี่น้องหลายๆท่านนะฮะก็ประสบความสำเร็จนะฮะไม่ว่าจะเป็นการนำเมล็ดนะครับ ต้นกล้า กิ่งตอนและกิ่งตอนชำนะครับไปปลูกก็ประสบความสำเร็จกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างนะฮะไปชมผลงานของพี่น้องที่นำไปปลูกได้เลยครับผมอันนี้ก็เป็นสวนผักหวานของคุณแสงตาสีชุมนะครับ จากตำบลท่านางแนวอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น อายุประมาณ สาม ปีนะครับนำกิ่งตอนไปปลูกเห็นไหมฮะมีเมล็ดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะฮะที่ท่านได้นำไปปลูกนะครับ อยู่ที่แวงน้อยขอนแก่นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์อยากได้กิ่งพันธุ์หรือว่าต้นกล้าหรือเมล็ดไปปลูกก็ติดต่อมาที่สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ เห็นไหมครับของเขาสวยงามนะครับ อายุเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สาม ปีนะครับ ประมาณ สาม ปีนำกิ่งตอนนะฮะพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีไปปลูกนะครับ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวในโอกาสต่อไปเราจะนำนะฮะพี่น้องที่นำพันธุ์จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกจังหวัดสระบุรีไปปลูกและประสบความสำเร็จมาให้ทราบนะครับ ครับสำสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำพี่น้องนะฮะแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสข้างหน้าจะได้นำพี่น้องท่านอื่นต่อไปนะครับ สวัสดีครับ